สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ค่ำวันที่ 19 กรกฎาคม 2567 พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศนะครับผม ตอนค่ำฝนตกนะครับ ดูท้องฟ้าพี่น้องนะครับ ฝนตกลงมาแฮงแล้วท่านผู้ชม เบิ่งท้องฟ้านี่มืดครึ้มเลยเด้พี่น้องนะครับ เจอกันตอนเย็นเหมือนเดิมนะพี่น้องเนาะ ครับ เดี๋ยวจะพาไปบ้านเจ๊ลอตเตอรี่นะครับผม ไปเบิ่งมื้อนี้ได้เมนูหยังนะครับ บ่าวเฒ่าไปตลาดนะครับ ได้กับข้าวมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้เจ๊เพิ่นเฮ็ดนะครับ วันนี้จะทำเมนูอะไร เดี๋ยวค่อยไปชมนะครับ เจ๊ยังทันได้มาครับมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวนี้เจ๊มาก มาค่ำพี่น้อง ฝนตกนะครับ บ่าวเฒ่าจะลงนะครับ อ.ชมพู่ท่านผู้ชมนะครับ เอฟซีแฟนคลับทั้งช่องกะถามเข้ามาครับ อ.ชมพู่ชุดดับบนดับล่างนะครับ หลักกะชุดเด่นบนเด่นล่างนะครับ เพิ่นส่งมาให้แล้วพี่น้องนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูไปชมด้วยกัน งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2567 นะครับ เสียงฝนแน่พี่น้องนะครับ ฝนเริ่มตกลงมาแรงแล้วนะครับ ฝนเริ่มตกลงมาแรงแล้วพี่น้องนะครับผม อยู่หน้าบ้านครับ อยู่หน้าบ้าน <laughs> เดี๋ยวค่อยไปบ้านเจ๊ลอตเตอรี่ด้วยกันพี่น้องนะครับ ฝนตกลงมาแฮงแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ เป็นจังไดแน่ครับ แต่ละหม่องแต่ละบ่อนนะครับผม ฝนตกแรงแล้ว เอา เดี๋ยวจังไปพ้อกันอยู่บ้านเจ๊ลอตเตอรี่ท่านผู้ชม ฝนตกอย่างแรงท่านผู้ชม เดี๋ยวพามาเบิ่งข้างบ้านพี่น้องครับ ฝนตกอย่างแรงพี่น้อง โอ้ ตกแฮงครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวค่อยไปบ้านเจ๊นะครับ เจ๊ยังทันได้มาพี่น้อง อันนี้อยู่ข้างบ้านนะครับ ออกมาทางหน้าบ่ได้ เดี๋ยวเปียกฝน <laughs> เลยออกมาด้านข้างท่านผู้ชมนะครับ เย็นนี้นะพี่น้อง ค่ำนี้นะครับ บ่าวเฒ่าจะลงนะครับ อ.ชมพู่เด้อพี่น้องเด้อ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2567 นะครับ งวดที่ผ่านมา ดับถือว่าเอาอยู่นะครับ ดับอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เด่นนะครับ เลขวิ่งล่าง 2 ก็ถือว่าเลขเด่นแม่นนะครับ ส่งมาให้แล้วนะครับท่านผู้ชม ฝนเริ่มซาแล้วนะครับ ฝนเริ่มซาแล้ว แต่ว่าท้องฟ้าเบิ่งพี่น้อง ดูท้องฟ้านะครับ เบิ่งในกล้องนี่เป็นสีฟ้า แต่ว่าเบิ่งข้างนอกนี่มืดครึ้มนี่พี่น้องนะครับ ดูท้องฟ้านะครับผม ซาลงแล้วนะครับ เอาเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งเมนูไปกินข้าวแลงนำกันพี่น้องนะครับผม ฝนหยุดตกแล้วพี่น้องนะครับ ตกไม่นานนะครับ แต่น่าจะตกลงมาอีกท่านผู้ชม เบิ่งท้องฟ้า โอ้มืดคักพี่น้องมืดคัก แต่ว่าเบิ่งในกล้องนี่เป็นคือสีฟ้าๆนะครับ แต่ว่าถ้ามองด้วยสายตาในมืดคักท่านผู้ชมนะครับ เอาไปบ้านเจลอตเตอรี่พี่น้องมาหรือยังนะครับ ช่วงนี้จังไหนเจลอตติดงานนะครับ เบิ่งท่านผู้ชม ดูท้องฟ้าก้อนเมฆคือจะโงนคือจะโยดลงนี่ครับผมป๊าดบรรยากาศไหมบรรยากาศนะครับ ท้องฟ้าพี่น้องน่ากลัวพุ่นนะก้อนเมฆคือจะโยดลงนี่นะครับ ผมเบิ่งนะครับ ฝนตก แต่ว่าแถวบ้านบ่าวเฒ่านี่ตก แต่ว่าตกไม่นานท่านผู้ชมตกไม่นานนะครับ โอ้ทั้งอื่นจนท่วม พี่น้องเป็นกำลังใจให้ทั้งสารคามเด้อพี่น้องเด้อทั้งที่น้ำท่วมนะครับสู้ๆครับผมอ้าวเจมาแล้วตัวนี้อ้าวเจมาเจมาแล้วพุ่นนะพี่น้อง
ทำไข่เจียววันนี้นะคะ
วันนี้ไอ้ซื้อเจ๊ผมซื้อไอ้กระดูกหมูอ่อนมา ทอดไหม ทอดกระดูกหมูมีมะละกอตำส้มตำไหม มีปีกบนไก่ด้วยนะเจ๊
เอาไหนมาดูสิ
นะครับ อยู่นี่ครับ
จะทอดใช่ไหม
ใช่ ผมหุงข้าวไว้แล้ว วันนี้
โอเค
นะครับ วันนี้ได้เตรียมไว้แล้วเพราะรู้เจ๊ช่วงนี้เจ๊ติดธุระพี่น้อง
หน้าดำใช่ไหม
เอาเจ๊ FC คนว่าบ่าวเฒ่าคนว่าอย่าไปแซวเจว่านาแลอะไร
โอ้ย
เอามาทางพี่เจมืออื่นเนี่ยมืออื่นจะไป
ไปวัดค่ะ
บุญไปวัดบ้านเฮาบ่
ค่ะ
แต่ว่าบ่าวเฒ่าจะไปนนพี่น้องครับ ไปวันที่21 เพราะว่าจะไปพุ่น
อ๋อ มื้อได้ไปน้ำอยู่บ่
มืออาจจะบ่ได้ไปเพราะว่ามือจะตื่นแต่เช้านัดปูไว้อีก
ได้
พี่น้องผู้ใดจะไปเฮ็ดบุญวันที่21วันเข้าพรรษาเลย
ค่ะ
ก็เลยบ่จะบ่ได้ไปที่จริงจะไปซุปเปอร์คาร์กับเจคนนี้
ซุปเปอร์คาร์ซาเล้งมื้ออื่นเจ๊ก็จะไปซาเล้ง
ตอนเช้าจะไปซุปเปอร์คาร์โอ้ย FC เพิ่นบ่ได้เบิ่งบรรยากาศนี่เนาะเจเนาะ
เนาะ
ปีที่แล้วก็ฝนตกจังซี่ล่ะ
2 ปีได้ไปซาเล้ง
รถเปิดประทุนไปกับเจ <laughs> ซุปเปอร์คาร์
ลูกทุ่งลูกทุ่ง
เพิ่นทางว่าบ่าวเฒ่าจะไปแซวเจหน้าแลอะไร
เอาอีมันเป็นปกติเจ๊บ่เครียดเด้เพราะว่ายอมรับความจริง
<laughs> พี่น้องแล้วก็แซวเจเพิ่นไปเอ้าเดี๋ยวให้เจนี่นะเจได้ไอ้กระดูกหมูกับปีกบนไก่
โอเค
มาทอด
ทอดอย่างละครึ่งเนาะ
กับบอทอดแต่กระดูกก็ได้เจ
บ่
กระดูกอ่อน
จะไปอยากอันทอดสลับ
อันนั้นจะบอครับ
มันก็มักอันเดียวกันนี่แหละเบาเท่า
บอเจอันทอดอันเดียวละ เอาครับท่านผู้ชม เพิ่งไปยกหม้อข้าวมาพี่น้อง เจเพิ่นเพิ่งมานะครับ วันนี้นะครับ ทอดซี่โครงหมูนะครับ น่าจะกับส้มตำนะครับ อ.ชมพู่ท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมานะครับผม นะครับ เลขดับบนล่างนะครับ ถือว่าเอาอยู่ได้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นชุดเด่นบนเด่นล่างนะครับ มาแต่เด่นล่าง มาแต่ 2 พี่น้อง จับคู่ให้ 22 มา 21 จับคู่ไม่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ หลักร้อย หลักร้อยก็บ่เข้าครับ งวดที่ผ่านมานะครับ มาแต่เด่นล่างนะครับ งวดนี้ อ.ชมพู่ส่งมาให้แล้วนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นชุดดับบนนะครับ ดับบนดับล่างนะครับ ดับบนทุกหลัก ดับหน่วยทุกหลัก แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ดับคู่ล่างไปกลับ อันนี้แคปหน้าจอเอาครับ อันนี้ อ.ชมพู่ส่งมาให้ด่วนๆนะครับ ถ้าจะคุยกับเพิ่นกะเดิกพี่น้อง ประมาณ 4 ทุ่มกว่านะครับ บ่าวเฒ่าก็เลยว่า เอาลงให้เอฟซีก่อนเลยนะครับ อันนี้ชุดดับบนดับล่าง ดับบนทุกหลัก 9 นะครับ ดับบนหลักหน่วย 3 ดับล่างทุกหลัก 5 พี่น้องนะครับผม โอ้ 90 นี่ดับล่าง 9009 ดับล่างไปกลับ เอานะครับ ชุดเด่นบนนะครับ เด่นบนเด่นล่างแคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อ วิ่งบนนะครับ วิ่ง 8 นะครับ ถ้าเลขเด่นคือ 2 3 6 นะครับ หลักร้อย 4 5 6 พี่น้องนะครับ เน้นให้หางเดียวคือ 682 นะครับ ตัวเน้นคือ 82 นะครับ ตัวรองคือ 38 นะครับ แล้วก็ชุดรอง 3 ตัวครับ 462 แล้วก็ 62 ครับ ชุดรองชุดกันนะครับ วิ่งล่างเด่น 6 รอง 9 นะครับ จับให้หลัก 6 ครับ 69 64 62 แคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับ ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้ครับ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2567 อันนี้ชุดดับนะครับผม แคปหน้าจอพี่น้องครับ เอา เดี๋ยวจังไปเบิ่งเมนูเย็นด้วยกัน เจพึ่งมาครับผม ชม กินข้าวแลงนำกัน ฝนกะมาแล้วพี่น้อง ทอดซี่โครงหมูกับส้มตำเหมือนเดิมนะครับ มื้อวานกะมีสีกปลาแดกพร้อมท่านผู้ชม <laughs> ฝนมาแล้ว เสียงฝนพี่น้อง เสียงฝนดังมาแล้วเจ
โอ้ยเนาะ
แต่ว่ามื้อนี้คิดอยากกินกับข้าวสวยร้อน
ๆ อุ้ย อุ้ย ถุงงามอยู่มื้อนี้ มื้อนั้นมันบ่สุก
บ่ มื้อนั้นลืมปรับ ลืมปรับพี่น้อง ลืมปรับหม้อนะครับผม
ทอดหมูยังอีกนี่แหละ มันอีกจานหนึ่งอยู่บ่
บ่เป็นหยังครับ นี่พี่น้องมา กินข้าวนำกัน ฝนกำลังมา เอาตักข้าวเลยเจ เอาเจ เป็นจั่งใดนัวบ่
โอ้ย อันซ้อนกลางเจ้มันอยู่พุ่น
เอา บ่เป็นหยัง ตักโลดเจ
ตักกินตัวเนาะ
ไอ้ซ้อนตักข้าวบ่
เออ มันบ่ทันละตั้งลำ ฝนมา
ฝนมาท่านผู้ชม
กินบ่ดี เดี๋ยวไปเอาใหม่
<laughs> เดี๋ยวบ่ทัน มากินข้าวนำกัน พัดมันคือได้ใส่เสื้อไอ้คักแท้เจ
โอ้ย กะจังมาบ่าวถามว่าเอาโลด เพราะว่าที่จริงเจ๊จะไปเปลี่ยนเสื้ออยู่
เออ เจเพิ่นมาวังค่ำๆ พี่น้อง นั่น เสียงฟ้า อู้ เป็นไงเจ๊ ทอดหมูเป็นไง ทอดซี่โครง มื้อนี้แวะตลาดพี่น้อง แต่ว่ามีร้านประจำร้านที่
กินกับส้มตำก็สิพอดี
แม่นบ่
แต่ว่าก็พอดี
แต่ว่าอีกร้านหนึ่งเขาเจ้าจะเป็นหมูสดๆเลยพี่น้อง แต่ว่าร้านนั้นหมด ก็เลยได้ไปเอาอีกร้านหนึ่ง
กับหมูจับๆได้เปล่าเฒ่า
จับๆมันบ่ <laughs> น้ำลายไหลท่านผู้ชม มากินข้าวนำกัน
มา มา
เออ กูนะ เอา
ง่ายอยู่ง่าย
ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกรอบนะครับผม อ.ชมพู่นะครับ ชุด นี่พี่น้อง ล่มแน่นะครับ ชุดดับบนดับล่าง ดับคู่ล่างไปกลับได้พี่น้องเด้อ แคปหน้าจอเอาไว้เบิ่งนะครับ แล้วก็ชุดเด่นบนเด่นล่างนะครับ วิ่งบนวิ่ง 8 พี่น้องนะครับ เด่นบนมี 2 3 6 ท่านผู้ชมนะครับ เลขติดเพิ่นนะครับ หลักร้อย 4 5 6 นะครับ เพิ่นเน้นมาหางเดียว 682 เน้นที่ 82 ครับ 38 ตัวรองนะครับ ชุดรองชุดกัน 4 6 2 6 2 นี่เป็นตัวกันพี่น้อง วิ่งล่าง 9 กับ 6 เน้นที่ 6 นะครับ 69 64 62 นะครับ เพิ่นว่าไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอ เอามากินข้าวนำกัน
มาค่ะ
บ่าวเฒ่าก็น้ำลายไหลแล้วนะครับ
แซ่บ มาเฒ่า
แซ่บประสันเจ
สงสัยเฮาโดนๆกินข้าวเจ้า
ฝนตกมารอบนึงแล้วพี่น้อง ตอนบางค่ำก่อนเจจะมา
แม่น เจมาบ่ได้ ติดลม
เจติดลม ติดฝนพร้อม
ฝนติดลม
เอามาท่านผู้ชมเนี่ย เมนูส้มตำ แต่มื้อนี้กินกับข้าวสวยร้อนๆ แซ่บบ่เจ ข้าวสวยนี่ต้องน้ำปลา น้ำปลาโรยจักหน่อย น้ำปลาโรย น้ำปลาโรยนิดนึง เอาท่านผู้ชมกินข้าวก่อน
ค่ะ มา
ครับผม